นะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ทำการ เข้าลวดใหม่นะครับแล้วก็จัดระเบียบ ต่างๆบางอย่าง บางกิ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่า รอดปลอดภัยดีทุกกิ่งนะครับที่มีการเข้าลวดใหม่นะครับทีนี้ไม้เข้าลวดใหม่ก็จะต้องระวังเรื่องของน้ำหนักในการบิดกิ่งนะครับ บิด เปลี่ยนตาทิศทางตาหรือว่าบิดในลักษณะของท้องกิ่งในลักษณะนี้นะครับบิดขึ้นบิดลงในลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องมีแรงกระทำที่ค่อนข้างสูง นะครับก็อาจจะทำให้ไม้กระดูกหักได้นะครับกระดูกก็จะอยู่ข้างในเนื้อเยื่อตรงนี้นะครับผมก็เรียกเป็นกระดูกแล้วกันนะครับ ก็ ไม่น่าจะเรียกเป็นอย่างอื่นนะครับก็จะทำให้พวกนี้นะครับได้รับกระทบกระเทือนนะครับด้วยแรงบิดที่สูงๆในลักษณะนี้นะครับ ก็จะต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็จะต้องวัดใจกันนะครับเพื่อที่จะให้ได้รายละเอียดต่างๆออกมานะครับต้องยอมแลกนะครับทีนี้ ผู้ที่สร้างไม้ก็จะรู้น้ำหนักของตัวเองนะครับน้ำหนักมือนะครับในการบิดแต่ละครั้งนะครับว่าเราควรที่จะบิด ด้วยแรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลือกใช้ลวดด้วยนะครับลวดก็คือสิ่งสำคัญมากนะครับในการเลือกใช้ในการที่จะ ประคับประคองกิ่งให้ได้ตาม องศาต่างๆนะครับอันนี้มีความสำคัญมากนะครับดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องคำนวณลวดที่ใช้ด้วยนะครับก็หมายถึงว่า ขนาดนะครับกับแรงของลวดนะครับที่ มีการพันนะครับทีนี้เรื่องของการพันเนี่ย มันก็จะมีระยะ บ่งบอกด้วยนะครับว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่ที่เหมาะสมด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ก็ อันนี้ก็อธิบายยากนะครับก็พูดแบบรวมๆแล้วกันนะครับว่าเรื่องของระยะในการม้วนลวดเข้าไปที่กิ่งเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับระยะตรงนี้หมายถึงระยะนะครับจะต้อง เอ่อใช้ทักษะส่วนตัวนะครับแล้วก็เลือกลวดให้เหมาะสมกับระยะนะครับเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมา ได้ดีก็คือว่า เวลาการเข้าลวดกับระยะสัมพันธ์กันปุ๊บเนี่ยเราใช้แรงบิดเนี่ยนะครับไม้มันก็จะไปตามลวดตามแรงที่เรากระทำอย่างพอดิบพอดีอันนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบในการที่ เราคำนวณไว้นะครับว่าควรที่จะใช้ลวดเท่าไหร่นะครับอันนี้ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของการเลือกลวดด้วยนะครับเลือกลวดนะครับถ้าเลือกถูกต้องเลือกขนาดที่เหมาะสมกับกิ่งนะครับ กับการที่เราคำนวณเนี่ยนะครับ มันจะดัดไปพอดี แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกผิดนะครับ เลือกลวดขนาดผิด พันระยะความห่างตรงนี้ผิด มันก็จะต้องเสริมลวดเข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่า การเสริมลวดก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ เสริมลวดเข้าไปเพื่อที่จะให้มันมีแรงมากระทำกับกิ่งได้มากที่สุดนะครับ ที่จะมาประคับประคองให้กิ่งไปตามทิศทางที่ต้องการนะครับ แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้เสริมนะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นการพันมารวมกันเพื่อที่จะแตกแยกกันไปแต่ละชุด อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นแค่นั้นนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกลวดที่ไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะมีขนาดนะครับจำนวนของลวดเนี่ยเยอะมากนะครับ เพื่อที่จะใช้อันเนี้ยก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคำนวณลวดนะครับที่ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ดัดเข้ารูปเนี้ยปุ๊บเนี่ยได้ตามตามที่เราต้องการเนี่ยถือว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับตัวเนี้ยก็ใช้ประสบการณ์เอาแล้วกันนะครับ เรื่องของการพันลวดนะครับว่าเอ่อใช้เส้นเดียวแล้วจบไปเลยนะครับ ไม่โอเวอร์นะครับ ต้องให้อยู่ความพอดิบพอดี อันนี้ถึงจะผ่านนะครับว่าเราเลือกลวดเลือกใช้อะไรอ่าเกี่ยวกับขนาดอะไรเนี่ยลงตัวแล้ว อันนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จ แต่ถ้าใช้ลวดเบอร์ใหญ่มาก จนเกิดการโอเวอร์ของกิ่งเพื่อที่จะบังคับกิ่งให้ไปครั้งเดียวจบเนี่ยคือมันไม่จบ ถูกต้องไหมครับ หรือใช้ลวดเล็กพันหลายๆรอบปุ๊บเนี่ยแล้วเพื่อที่จะดัดให้กิ่งไปตามเนี้ยมันยังไม่จบ คือการคำนวณที่ถูกต้องคือต้องใช้ครั้งเดียว ขนาดที่เหมาะสมแล้วดัดไปได้ อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปพิจารณากันนะครับสำหรับน้องใหม่นะครับว่าการเลือกเบอร์ลวดนะครับ ก็จะต้องใช้ประสบการณ์ใช้เทคนิคส่วนตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็ยากพอสมควรนะครับ อธิบายไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม้แต่ละประเภทนะครับ มันจะให้คุณสมบัติของ เอ่อ ความเหนียวอะไรของกิ่ง ไม้บางชนิดคือกิ่งเปราะ ไม้บางชนิดกิ่งเหนียว อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ก็ต้องลองไปศึกษาดูประเภทของไม้ชนิดของไม้ด้วยนะครับ ก่อนการที่จะ อ่า มาศึกษาเรื่องของการเข้าลวด องค์ประกอบตรงนี้มันจะเป็นภาพรวมรวมรวมกันอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องพิจารณาตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อ่า ฝนก็เริ่มเริ่มสิมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะไม่สบาย แต่ที่จริงแล้วผมก็ เอ่อ เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝนตกตากฝนอะไรก็ไม่ค่อยกระทบกระเทือนอะไรนะครับ แต่ก็ เอ่อ ป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม